โอ้โห ใครก็คือมากดหัวใจให้รัวๆ น่ารักที่สุดเลย พี่ปุยนุ่นใช้ฟิลเตอร์ของอะไรคะ No filter จ้ะ แต่พี่ทำ Ulthera ที่ V Square
Watch me walk away, I'm on my way, on my way.
คุณหมอคะ ถ้าเกิดว่าหนูอยากหน้าเป๊ะแต่ไม่โป๊ะเนี่ย เครื่องนี้สามารถช่วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือเครื่องนี้ช่วยตอบโจทย์ของเราเลย อายุยังไม่เยอะหมอก็แนะนำทำเป็นตัว Ulthera Prime โดยเครื่องนี้นะครับมันลงลึกถึงชั้น SMAS ซึ่งช่วยคงความอ่อนเยาว์ของน้องปุยนุ่นไปได้เรื่อยๆเลยครับ
บริเวณที่ปุยนุ่นกังวลก็จะเป็นช่วงตรงนี้เลยค่ะคุณหมอ
หมอก็จะใช้ตัวโบท็อกซ์นะครับช่วยเสริมทำให้กรอบหน้าน้องดูคมชัดยิ่งขึ้นนะครับ
ที่ปุยนุ่นเลือกทำ Ulthera ที่ V Square ก็เพราะว่าคุณหมอเก่งค่ะ และที่สำคัญก็คือคุณหมอสามารถแก้ไขปัญหาของเราให้ตรงจุด ใช้ช็อตน้อย ยาน้อย ประหยัดคุ้มค่า แล้วก็ทำให้เราเนี่ยหน้าเป๊ะในแบบที่เป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ Ulthera หน้าเป๊ะทุกองศา V Square Ulthera หน้ายกเหมือนติดฟิลเตอร์